สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนออกแบบผลิตภัณฑ์จากสมการ Hyperboloid นะครับในเว็บไซต์ Desmos ที่ทางแชทบอทน้องบัวลอยเป็นคนแนะนำเรานะครับ ก็กดไปที่ลิงก์แก้ไขรูปทรงนี้ได้เลยครับ ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ Desmos นะครับ อ่ะ โดยเราจะเห็นรูปทรงที่เขาออกแบบไว้แล้วนะครับ เป็นแม่แบบนะครับ จากนั้นเมื่อเราจะมาปรับค่าต่างๆใช่ไหมครับ เส้น เช่นความยาวส่วนบนส่วนคอดหรือว่าส่วนล่าง ก็ให้มาปรับตรงข้างล่างนี้ครับ โดยที่ตัวแปรต่างๆ เขาก็จะอธิบายตรงนี้ครับ มี U ใหญ่ J เล็ก L ใหญ่ U เล็ก L เล็กนะครับ ก็เขาก็จะอธิบายว่ามันหมายความว่าอะไรบ้างนะครับ จากนั้นก็มาปรับค่าตัวแปรต่างๆ ตรงนี้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการจะออกแบบนะครับ U ก็เป็นความยาวเส้นรอบวงส่วนบนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาปรับที่ตัว J เป็นความยาวของส่วนข้อนะครับ หรือปรับตัว L นะครับ เป็นเส้นรอบวงส่วนล่าง ปรับตัว U เล็กนะครับ เป็นความสูงของส่วนบนนะครับ แล้วก็ปรับตัว L เล็กเป็นความสูงของส่วนล่างนั่นเองครับ อ่า จากนั้นก็ปรับตามสเกลที่เราต้องการจะออกแบบเลยนะครับ ว่าต้องการเอาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำรูปทรงโคมไฟให้ดูนะครับ โคมไฟแบบขนาดเล็กให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า นี่ครับ แล้วก็จะได้รูปทรงที่เราออกแบบมาแล้วนะครับ ก็มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบตัวอย่างการออกแบบเพียงเท่านี้ครับ